เมื่อวานเราทำผัดมะระไปแล้ววันนี้เราก็จะมาทำวิธีการไม่เข้าใจว่าชีวิตทุกวันนี้มันลำบากไม่พอหรือไงเลยถึงต้องมานั่งทำให้มันลำบากยากเย็นเข้าไปมานั่งเย็บนั่งทำแล้ววิธีที่มันยากที่สุดใครลองดูในคลิปนี้แล้วจะรู้ว่าวิธีอะไรที่มันยากที่สุด บอกเลยว่ายากมากการคิดแบบที่อะไรไม่ได้ยากอะไรเลยนะเนี่ย ทำไปเรื่อยๆทำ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 ไปพอชีวิตมันง่ายเกินไปไงเราก็เลยต้องมานั่งเย็บเย็บเย็บให้มันเสียเวลานี่มาถึงขั้นตอนนี้เลยวิธีการที่ยากที่สุดสำหรับเรา ทำเท่าไหร่มันก็ไม่เข้าดูสิแล้วไม่รู้เป็นยังไงเพราะทำไมเข็มเขาถึงทำเล็กลงหรือว่าเราตาไม่ดีหรือว่าเรามองไม่เห็นหรือว่าเป็นเพราะอะไรยังไงใครช่วยบอกทีร้อยเท่าไหร่ก็ไม่เข้าแบบปั้มอยู่นานมากแต่แล้วมันก็เข้าในที่สุดดูสิดูสินี่แหละงานยากที่สุดโอ้โห กว่าจะผ่านไปได้แต่ละถุงการร้อยเข็มนี่มันเป็นอะไรที่ยากมากมองไม่เห็นแล้วฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเข็มเดี๋ยวนี้เขาถึงต้องทำมาเล็กมากเล็กกว่าเส้นด้ายอีกที่ดูแล้วใครจะไปร้อยง่ายๆอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรเลยสุดใช้มีดตัดกรรไกรก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีหยิบอะไรได้มาก็คว้ามาเลยมาทำเลย นึกขึ้นได้มาทำเลยเพราะว่าแมลงเป็นก็เพราะแมลงเป็นต้นเหตุอ่ะพอมันแย่งมะระเรากินเราก็เลยต้องมาหาวิธีทำแบบนี้วิธีง่ายๆก็มีนะคือว่าไปซื้อตามแอปส้มแอปม่วงก็มีขายเยอะแยะนะถ้าใครสนใจที่จะไม่อยากให้ชีวิตลำบาก มันดูลำบากเหมือนเรานะก็ไปสั่งซื้อนะเดี๋ยวเราจะแปะพิกัดไปให้แต่ส่วนเราไม่ซื้อเราทำเอาเองเราอยากลำบากชีวิตเราชอบที่จะมีอะไรทำไปเรื่อยๆให้มันลำบากไปเรื่อยๆก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไปเพื่ออะไรซื้อไปก็จบใช่ไหม
แนะนำเลยซื้อเถอะ สวยง่ายแล้วไม่ต้องมานั่งเย็บให้มันเสียเวลา กดสั่งซื้อมาถึงเวลาก็มาใส่เลยไม่เรื่องเยอะด้วย